ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาแรงสุดในยุคนี้ครับ ล่าสุดการค้นหาในแอปดังครับ หนึ่งพัน ล้านการค้นหาครับทุกคน ล่าสุดครับทุกคนสถิตินะครับของแอปดังนะครับ หรือแฮชแท็กในแอปดังครับ ตอนนี้การค้นหาของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย หนึ่งพัน ล้านการค้นหาครับทุกคนถือว่าปังมากๆครับ โอ้โห มาแรงสุดๆนะครับ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องด้วย ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับทุกคนเนาะในการที่จะขึ้นมาแบบนี้ครับ คนค้นหาน้องทั่วประเทศจริงๆ หนึ่งพัน ล้านการค้นหานะครับ โอ้โห ปังสุดๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับกระแสแรงไม่มีแผ่วเลยจริงๆครับ ไม่ว่าจะขยับกระเยื่อนหรือแต่งตัวลุคไหนครับ ก็เป็นกระแสไปหมดสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาพร้อมกระแสและก็มาพร้อมคุณภาพครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ เรียกได้ว่าการค้นหานะครับทุกคน อันนี้ก็คือสถิตินะครับจากแอปดังเลยนะครับที่มีการค้นหาแบบว่าดูคลิปต่างๆ ดูเพลงต่างๆของน้อง หรือว่าดูไลฟ์สไตล์ต่างๆของน้องนะครับในแต่ละวันเนี่ยนะครับคือการค้นหาที่คนเนี่ยอยากเข้ามาดูน้องนั่นเองครับทุกคน หนึ่งพัน ล้านคนนะครับ หนึ่งพัน ล้านการค้นหาถือว่าปังมากๆครับสำหรับน้องคนนี้นะ ก็เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็คือมาแรงสุดๆนะครับ ไม่ว่าใครจะอยู่ใกล้ก็ปังไปหมด ไม่ว่าใครจะถ่ายคลิปน้องลงนะครับ ก็ถือได้ว่าปังหมดว่ายูทูบเบอร์นะครับก็คือโอ้โหรุมถ่ายน้องมากๆครับ สถิตินะครับที่น้องเนี่ยมีการอ่ามีคนเนี่ยหรือ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเข้าไปรอถ่ายรูปนะครับล้อมรอบรถตู้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสถิติใหม่แล้วนะครับสำหรับศิลปินในยุคนี้เนาะเพราะปกติเนี่ยเราไม่ได้เห็นโมเมนต์แบบนี้มานานแล้วครับทุกคนถือได้ว่ากระแสน้องมาแรงแซงโค้งจริงๆภายในไม่กี่เดือน โอ้โห มีการค้นหาเด็กผู้หญิงคนนี้ครับ เด็กอายุ สิบเจ็ด คนนี้นะครับในการแบบอยากดูเรื่องราวต่างๆของน้องเนี่ย หนึ่งพัน ล้าน ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับในฤดูกาลนี้นะครับเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องเนี่ยไปเยอะๆมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ performance ต่างๆ บนหน้าเวทีบนหน้าจอทีวีต่างๆครับที่เราได้เห็นเนาะเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ และเป็นคนที่มีคุณภาพครับนะไม่ใช่แค่มาเพราะกระแสนะครับ มาเพราะคุณภาพด้วยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะการค้นหานะครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าโอ้โหไม่ว่าจะเป็นทาง Google นะครับแล้วก็ทางแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นหลักหลายล้านนะครับแล้วก็แอปดังนะครับอย่างที่บอกก็คือ แฮชแท็ก เนี่ย หนึ่งพัน ล้านครับซึ่งไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับทุกคนที่อ่าศิลปินคนหนึ่งเนี่ยที่จะมาแบบ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วมีคนค้นหาเยอะขนาดนี้ภายในไม่กี่เดือนนะครับก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยปังมากจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับจะเป็นงานมินิคอนเสิร์ตซะส่วนใหญ่นะครับที่น้องไปออกนะครับไปงานต่างๆนะครับก็เรียกได้ว่า โอ้โหเหล่าบรรดาพ่อยกแม่ยกเนี่ยก็เปมาลายกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวและล่าสุดครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าพี่ปุ๊บปั๊บเนาะมีการได้ไปซื้ออะไรมาเซอร์ไพรส์น้องอีกแล้วครับเป็น เอฟ ซี ที่โอนเงินมาให้นั่นเองครับทุกคนเนาะอันนี้เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะเพราะว่าทางพี่ปุ๊บปั๊บเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยนะครับทุกคนแต่หลายคนก็อาจจะรู้แล้วหรือเปล่านะครับนะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันกันครับในทุกๆงานเนาะและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้น้องก็ได้มีการโพสต์นะครับขอบคุณแฟนคลับขอบคุณอุปสรรคต่างๆนั่นเองครับทุกคนที่ทำให้น้องเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็ก้าวผ่านมันมาได้นะครับวันนี้น้องก็คือน่ารักมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะนะก็อ่าเป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็เป็นลูกสาวแห่งชาติไปแล้วนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็ต้องส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยแล้วก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จเนาะปลอดภัยในทุกๆการเดินทางก็แล้วกันนะครับถือได้ว่าปังมากๆเลยนะครับทุกคนการค้นหาแบบของพี่อุ้มแค่สามล้านเนี่ยก็ดีใจแล้วนะของอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยแต่ของน้องคือพันล้านนะทุกคนโอ้โหต้องทำบุญมาแบบไหนครับถึงต้องได้แบบนี้นะครับ ปังมากจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็เนาะถือได้ว่าน้องคือมาแรงแล้วก็แซงโค้งหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับหมอลำในยุคนี้แล้วก็ฉีกกฎหลายๆอย่างของหมอลำเลยก็ว่าได้สำหรับน้องนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงการออกอัลบั้มก็ติดหนึ่งในมาแรงเกือบจะทุกเพลงกันเลยทีเดียวครับเนาะสำหรับน้องนะครับนะติดหนึ่งในมาแรงแบบแทบจะทุกเพลงกันเลยทีเดียวมาแรงสุดๆแล้วคนสนใจชีวิตน้องแบบสุดๆนะครับเนาะก็ไม่มีใครสุดเกินแล้วในยุคนี้นะครับก่อนจากไปคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามอยู่งามงามมือนี้เพื่อน้ำตาไอ้ตาที่สองแม่น้ำโขงมันเววา สาวคนเทียมมือนี้คนตาตา ยืนทั้งฟ้าบนเมฆา ไม่ไว้คอยบ่สมรอ คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยที่ว่าที่หาแต่ภาพที่สีบ่ลงหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นแน่ เดินไปตามที่มาแทงอยู่สักเห็นแล้วดำจากใจนั่นเอาไว้ที่ไม่ก็แท้เงินมาเดินมาไกลทั้งลาคนกระดาษตายไปลำเพราะว่าไปลงไปต้องนองงานแม่ ลามันแดงโอดามันใส อาแทงสดใจ มองไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้ไม่มีหักได้ได้ดูเป็นตา ใจ บ่มาแดงสีแต้มหาไม่บางอย่างง่ายแต่นอใจขาดความรักหายคือหมอกคือแสงความหักอ่อนแอมันลาลอยทางใจจากและสีสามพันปีมาเลือนหายแค่ใจคนบ่ทันเกิดก็เปลี่ยนไปความคิดของกันลาวไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวพี่น้องเจ้า ทำหน้าจำหน้าใจ ทำหน้าจำหน้าใจคือลาความคิดถึงคือหายไปอยู่ ควรจะเท้าเท้าออกเสียเสียงมันกันให้ลงโอ้ยืนคู่เสื้อพี่บัญชาแต่ยังขึ้นมาของอาย คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย ไปกันก่อนแล้วกันค่ะเอาใจใจหมอแนะนำที่ก่อนละกันนะคะ